ไพ่น้องละน้อยหรือน้องละน้อยสิไพ่ทีมงานก็บ่ฮู้กันพี่น้องเนาะนี่ก็ได้
อ่า
เฮารุ่นแล้วรุ่นคู่มือเลยตั้งแต่เบาจันบอกแม่นแต่คิดบ่ออกว่ามันแม่นหยัง
รุ่นกูมือเลย
พระจันทร์ไว้ไหน
จันบอก
อ๋อน้ำดี
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้
เลยเลย
โอ้
โอ้มาฮอดฝนตกห่ำเลยพี่น้องเอ้ย
ฮัดก็มาแต่บ้าน
มาพร้อมด้วยสายฝนโปรยปลายลงมา
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยพร้อมด้วยนางฟ้ามานำกัน
สงสัยถึงฝนตกเลยหล่นลงมาพอดีเนาะ
เนาะ
โอ้
สบายดี
แวะเลย
สบายดีสบายดี
ใช้ทางน้องน้ำมันเล่นเก็บผ้าเก็บแพอยู่
โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นไง อยู่ดีมีแฮง
อยู่ดีมีแหง
อ่า ไปทางใดมาทางใด
ดูมาทางใดไปลิ้นเฮือนน้องน้ำ
มาเลยเฮือนน้องน้ำบ่
มาเบิ่งเฮือนน้องน้ำ
มาเลยเฮือนน้องน้ำ
เป็นไงคักบ่
คัก
งามเนาะ
งามงาม
งามเนาะ
งามสุดกว่าหมู่บ้านอีก
งามสุดในหมู่บ้านเลย
แม่
อ๋อเลือกบ่
เอาลึก
โดยโดย
ระเบียงนางเล่นขึ้นไปแล้วบ่
อ่า
ระเบียงนางเล่นขึ้นไปลองมึงแล้วบ่วะ
ลองแล้วเมื่อวานนี้สะพายเบาลาว
บ่ สะพายหยังน่ะ
โทรศัพท์
โอ
โอ้้เนาะ
เบาลาวบ่คิดบ่ฝันเลยเมื่อวานนี้
บ่
แม่น
โทรศัพท์
ไฟสะพายล่ะบอลี่
เบาลี
อ๋อ
ให้น้องเอามากองจักแต่ใส่ว่ามาที่ใส่สิเก็บที่ใส่
เนาะ
โอ้
มาพี่น้องน้ำมาพี่
โทรศัพท์เครื่องงามเลยบ่
งามงามงามแท้งามว่าขยายแต่ไกลแจ้งแท้
ว่าพ้นมาพี่น้องเนาะ
เออ
แจ้งว่า
น้องก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะโดยสบายดีน้องน้ำเนาะ
อืม สบายดีสบายดีน้องน้ำโอ้ยมาเยี่ยมมายามพร้อมด้วยสายฝนเนาะ
เอาพี่น้องละ
สมชื่อมาหาน้องน้ำมาลีนี่เนาะ
น้องน้ำชายพล
น้องน้ำสายฝน
น้องน้ำก็มาพร้อมสายฝนนะลีนี่เนาะ
อ่า
ทางเฮาก็หากะแลนเข้ามาฮอดก็แวะนี่ก็พอดีฝนตกเลยพี่น้องเนาะ
โดย
ก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งน้องหลาน้อยแล้วก็
เตะรูป รถ
น้องน้ำเนาะ
กระดำมาดำ กระดำเถอะดาวกระดำได้มามั่วชิมเราเยอะประมาณเลย
พูดแล้วน้องน้ำจังบ่ได้ฮดน้ำเนาะ
ล้างตีนล้างมือ
มันเย็นแล้ว ล้างเฮือนใหม่เลยพี่น้องเอ้ย
การเลือก น้ำมันสึกแล้วพี่น้องเนาะ
ยังหมดแล้ว
ยังบ่แล้วบ่
ตีน
เออ
ยังตีนคันไดบ่
ยังตีนให้พ้นตกหด
ยัง อ่า อ๋อ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ทีมงานเฮาออกเมื่อเบิดแล้วบ่
โดย
อืม ทาสงทาสีเรียบร้อยเนาะ
โดย
เป็นยังไง
เอา
เป็นได้สาวเพชรเราสบายดีขึ้นแล้วบ่
โดยสบายแน่ดีแล้ว
บ่ ได้อัน
ดีบ่ดีพอไป
บ่ได้ขึ้นไปเล่นบ่
เอาพื้นนะดีบ่ดี
ไปเอาพื้นแล้วบ่
แม่น คือสิดีแล้ว
อืม
ไปตัดหาไม้หาพื้นเลยเนาะ
โดย
อืม
มานั่งข้างนี้นำกันก็ได้น้อง
ไม่ค่าค่าเลข
น้องจัน
ไม่ค่าค่าเลขแล้วว่าเนี่ย
ขายเลขบ่มื้อนี้
แม่น
เลขไทยบ่หรือเลขลาว
แม่นไปยิ่งนานแล้วฮะ
เลขลาวก็ออกอีกบ่มื้อนี้
หน้าไป
ซื้อเลขยุงหน่อยเด้อ
เพื่อนก็
มีบ่เลขยุง
คือคนเบิ่งจังใดก็งาม
ฮะ
บ่าวมาเจอเตะ
เพื่อนรักดี เพื่อนก็คือคน
แม่นบ่
เพื่อนคือคนบ่
แม่นเบิ่งจังใดก็งามเพื่อนนี่
คนกีฬา
อ่า
งามแต่เฮือน
เนี่ย
คนก็งามเพื่อนก็งาม
คนก็งามเพื่อนก็งาม
อืม
น้องนำบ้านเพื่อนงามบ่แม่นอีกน้องนำบ้านเซเพื่อนเซ
เออน้องน้ำเพิ่นงามเนาะ
บ่คือแต่เก่าแล้วเนาะ
แม่นเดี๋ยวนี้น้องนำเพื่อนงาม
น้องน้ำเพิ่นงามแล้วบาดนี้พี่น้อง
แบบเดียวกัน
อืม
มื้อนี้บ่ได้ยังบ่ได้หดผักบ่น้องน้ำ
น้อง
บ่ต้องหดเลยเนาะ
บ่ฝนตกหดแล้ว
ให้ฝนตกแล้วก็หดไปในโตเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่หดก็ยาก
เด้อ
อืมจักหน่อยก็น้องลาน้อยคนงามเพิ่นงามแล้วนี่จักหน่อย
คือสิบ่ได้ดอกเพื่อนงาม
ฮะ
เย้
อ้าว
เนาะว่า
เนาะเว้าบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ จะว่ามารอบนี้มีเฮือนงามมาจาก
โอ้แล้วสิมีอยู่บ่
<laughs>
รุ่นเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ
สาธุในกว่า
อืม
รุ่นเบิ่งมานำกันอีกว่า
อ่า
สิแนวใด
โดย
เด้อ
ยังบ่ได้เลือกสีติสีเฮือน
เลือกแนวใดบ่มีสีเฮามักหมดสีใดก็มักหมดคันมี
สีได้ก็ได้เนาะ
อืม
โดยแค่พอแค่มี
สีทนได้ก็เอาเนาะ
แม่น
<laughs>
เอาดูหัวม่วนหยอกน้องเพิ่นพี่น้องเนาะ
ถูกเลยกันไกล
อืม
รู้สึกว่า
ผู้ใดเป็นคนทาบานประตูน่ะ ช่างบ่
ทีมงานเฮาบ่แม่นบ่เนาะแม่นที่ไผทาบ้านประตูให้จังหวะ
น่าจะ คนเดียวกัน
อาซีบาเซียงบ่บาเซียง
ตั้งจ่อ
ทาบ้านประตูเพิ่นบ่
แม่น
บาเซียงอ่ะ
หาบ้านประตู
ใบประตูหั่นนะ
โตนสีขาว
ห้องเยี่ยมห้องเยี่ยมอะ
โรงเรียนบาเซียงเลย
แต่อาจารย์ตรงเยี่ยมบาเซียง
บาเซียง
อืม
ก็คอยดูคือสี
อืม
เนาะมื้อนี้ก็พากันจมมาว้อยๆนำรถว่าฮ้อนนี่แดดเด้เนาะ
อืม อืม
มาฮอดก็มาฮอดจอดถึงปุ๊บก็
เขาเปิดแอร์เย็นแล้วนี่ฝนตก
ฝนตกใส่พอดีบาดนี้
บ่ได้เย็นซ้ำเนาะ
ชุ่มฉ่ำแล้วบาดนี้พี่น้องเนาะ
อืมพายุเข้าถล่มบ้าน สกีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฟ้าฮ้องบ่
ถล่มทลายแล้ว
อืม
แต่เก่าฟ้าฮ้องนี่เพิ่นว่าปิดเครื่องโทรศัพท์เพิ่นว่าเด้เนาะ
มื้ออื่นเย็นแล้วมื้ออื่น
อื่นเย็นว่า
แม่น มื้อนี้ฮ้อนเมื่อวานนี้ก็ฮ้อน
แม่นบ่เย็นจะว่าฝนตกอีกบ่จัก
คอยตกคนอื่นซะ
แล้วสิไปไสมาไสได้นี่เนาะว้าว
เพราะว่าให้มันต้นงามเด็กมันต้นตายหมดแล้ว
มันต้นตายบ่ฝนบ่ตกก็ได้
แม่น ตายเลยพูดแต่ดุน
ทางบ้านเฮา ทางบ้านเฮาพายุฝนพี่น้องอะเนาะแต่ทางฝั่งไทยเพิ่นแผ่นดินไหว
จะได้ก็เอาใจซอยทางพี่น้องฝั่งไทยนำเด้อพี่น้องเนาะ ได้ก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าพี่น้องเนาะ
เคยได้ยินข่าวแล้วบ่
เขา ประเทศไทยเห็นบ่เห็นอยู่
แผ่นดินไหวนะ
แม่น
ทางบ้านเจ้าเคยเกิดขึ้นหรือบ่
บ่เคย
ทางเฮาบ่มีเนาะ
ขอให้อย่าเกิด
เป็นกำลังใจทางพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นเนาะ
เด้
ก็ได้
อ
สู้ๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นกำลังใจให้
เห็นแต่ในคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นตาย้านน่ะเด้
เรียกแล้วข่อยนี่เท่าไว้
พี่มานั่งพี่
มานั่งข้างพี่เนาะโอ้ย
เยอะ
เออ
แล้วพากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
โอ้ได้ยังกินข้าวแรง
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้เอ้าอีกอันหนึงก็ได้ท่าน
เอ็ด
ฝากน้ำเมน้อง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 มาน้อยก็ได้เนาะ
ใจไม่ทานอยู่
แกงหน่อไม้ใส่ยะนางอยู่บ่
ใส่ยานางใส่เห็ด
แกงหน่อไม้ใส่จะนางอยู่มาทางวัดจ้ะ
แม่นใส่
ใส่เนาะมีข้าวเบื่อน้ำบ่
มี
ใส่หม้อหรือบ่ แกงหน่อไม้ใส่หม้อเนาะ
ยายเราเยอะระยะ
มาพร้อมสายฝน
จะลังผมลังข้างคือสีแน่นหนาดีอยู่ที่เนาะ
พอดีแล้วทดสอบเลย เนาะหัวหรือบ่หัวนี่ฮู้กันเลยนี่
เด้อ
ตกมาแห้งโลดจะได้ทดสอบหลังคาเพราะได้
แต่ว่าก็ล้มข่อยแห้งมาได้พี่น้อยเนาะแต่ว่าต้นไม้ต้นนั้นสูงแน่ก็เลย
สร้างแก้
โอนเอไปมาเนาะ
ลึกอ๋อนี่นะละอ๋อกะ
เอ๊ะ
ฮะ
เพราะว่าเฮือนนี่เบิ่งจักได้ก็งาม
พอบ่
Bà tạ cái o bên ba phải đào mà
อืม
เอา
thì mô
งามอ๋อลูก
พอลึเนาะ
แม่นอ๋อ
ประธานออกไปแล้วเนาะ ตั้งจ้องไปเลยพวก อันนี้เช้าจันทร์กั้งโกงเลยบ่าวจันทร์กั้งจ้องพี่น้องเนาะ
<laughs>
เอ๊ะ
โอ้ย
ลมขับลมฟิวอะไรอย่างเงี้ยมาดิ้
โอ
คือที่อะไรพี่น้องเนาะเรียกงานเนาะ
แม่น
เป็นภาพบรรยากาศก็บ่ได้หรูหราเสมอไปพี่น้องเนาะคำว่าหรูหรานี่แทบสิบ่ได้ใช้กับทีมงานเราเลยแหละพี่น้อง
ก็ระยะเลยล่ะจุดเลย
เนาะ
Cái bài rồi hệ đây mà bên đó thành căn ที่อ่ะ
นี่ คือดู ฝนนี่ก็ ฝนตกฟ้าลงก็ดินแบบเปียกเปื้อนแบบ
เพื่อนน้องลาน้อยหัวอยู่บ่
หัว
ถนนหน
หัวบ่
ทางไปใน
หัวบอนประตูบอนประตูหันเด้คันพ่นมันไปแบบ
สถานที่ธุรกันดารเนี่ยก็ ลำบากพี่น้องเนาะ
ไปแล้วมันเข้าไปใน
เออบ่เพิ่นว่าเรื่องประตูอันนั้นเนาะ
แม่น
บ่บุญก็ยังบ่ได้เข้าไปหาตั้งแต่เพิ่นม้างเฮือนเห็นแต่ทางเขาเสียง
แม่น
เพิ่นเป็นหยังจังม้างเฮือนน่ะ
โอ้โอ้ฝุ่นเลย
อันนั้นแบบว่าเพื่อนหัน ลูกเราเฮ็ดโทรศัพท์เขาเพเด้แล้วก็ บัดนั้นน่ะเขาอยากได้เงินแบบว่าบ่มีเด้ก็เลยขายเฮือน200,000แล้วก็ไปส่งหนี้ให้เขา
ขายเฮือน200,000กีบ
แม่น
บ่แม่นใครเงินใครเฮือน
ขายเงิน 200,000 ไปอันใช้หนี้โทรศัพท์
ขายเฮือน แม่นขายเฮือน
เจ๊เจ๊
ขายเฮือนส่งมี
คือดุเดือดแท้เนาะนี่เนาะ
แต่เราไป
บ่มีเท่าไรแห้งเนาะ
ช่วยแม่นเรา
ไปเล่นแบบมันหล่นนั่นนี่บ่มันแตกบ่
แม่นมันแตก
เพิ่นก็คือไปสั่งจับของเขาแท้เนาะ
นั่นแหละน้องก็บ่ฮู้คือกัน
อืม
แต่ก็
มื้อเฮือนเราก็เฮ็ดแล้วเนาะ
ช่วย แม่น
กากบาบเรา
ตากระบาบเราตาดิตน
เนาะทางเราก็ยังบ่ได้ทันเข้าไปเบิ่งอยู่พี่น้องเนาะมีแต่ ทางเบาเสียงแล้วก็ลุงเพิ่มเนาะ
ล่าสุดนี่เพิ่นเฮ็ดไปแล้วล่ะบ่ เรือนหลังใหม่ยัง
ยังบ่แล้วฮักกะใส่เมียก็ ใส่เพบัด
หลังคา ในบัตร
แม่นเพบัด
เอาไปวัดมุงเอา
อันนี้ก็เราเอาเสือกมัดหมดแถวนี้มีแต่เสือกมู่ว่าเสือกมันสิทนจากมือ
อืม
ภาคเดี๋ยวว่าภาคเทียงไม้กาดทางเฮือนนี่ก็เอาเชือกมัดเอาบ่น้องเนาะ
เอาเสือกมัดเอาเสือกมัดนะ มัน
เออเนาะ
เยอะอะไร
อืม
ก็ตรังไหล
ก็จื้อแต่เนี่ยแล้ว
แต่ขยองแล้ว
เพิ่นก็นั่งก็เรียนลำดับไปเลยพี่น้องเนาะ
ไม่อ่อนโยนเลย
อืม
ผู้นี้ก็ผู้น้อย ผู้นี้ก็ผู้น้อยก่อนเนาะแล้วก็รองกันมาแล้วก็ผู้นี้ก็สูงก่อนหมู่เนาะ
แม่ผู้นี้ผู้นี้ผู้นี้
อันนี้ใหญ่กว่าหมู่
สูงก่อนหมู่เนาะ
จอยกว่าหมู่
ใครสูงก่อนกันน่ะเนี่ยสองคนเจ้านี่
สำคัญทุกกันเหรอ
ทำกันบ่บ่แม่นน้อง
มากระดังให้เรียกเลย
น้ำและสูงกว่าเนาะตาเบิ่งเนาะ
แต่ค่อยใหญ่กว่า
เห็นบ่
อืม
โอ้ยบ่เชื่อดอก
ชื่อลาน้อยเนาะ
ไปซื้อละน้อยอ๋ออายุเจ้า
บ่แม่นบ่แม่นลาน้อยลาใหญ่
ลาใหญ่แหละ
แม่น
อ๋อลาใหญ่
เปลี่ยนแล้ว
ชื่อไว้แท้
น้องลาใหญ่ก็ลาใหญ่ซั่นเนาะ
แต่ว่าอายุนี่สำคัญเนาะ
น้องน้ำ
คอยเป็นเอื้อย
น้องน้ำ
มันเป็นเอื้อย
น้องน้ำ22บ่
แม่น แม่น
โดย
อันน้องลาน้อย
สาว
20
แม่น
อืม
ผู้นี้16
เห็นจำก็มูน้อยก็มู
ต่ำกว่าหมู่น้อยกว่าหมู่ ก็กับบาปเฉพาะแล้วเนาะ
จากไรนั่นก็
อืม
ค่าขายเลขมีปัญหาจังไหมเนี่ยมันเนี่ย บอกเลยจกออกมาโลดอย่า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 
เอาไปยังเบิ่งปัญหาเนาะ
อย่าซ่าอย่าซ่า
ลองเบิ่งเบิ่งหา
บ่พลาด
กบกินเดือนเอาเด้อว่าซะ
อืม
ปัญหากบกินเดือนบ่น้องล่ะ
แม่นกบกินเดือน เว้าถืออีดีทางมีกบบ่ กบกินเสือ
แม่นบ่
กบกินเสือแล้วกันมานี่พี่น้องเอ้ย
กบกินเสือ
กบกินเสือ
อ๋ออันนี้บ่ปัญหาเพิ่นน่ะ
แม่
เราทำหมดเลย
ดังเด้ปัญหาเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย
แย่เลย
มุนมีผู้อีบาดนี่ เอียนบ่นี่ แม่นบ่เอียน
พญานาคนาค
พญานาคบ่นี่ ลูกก็ยังขาวบ่นี่ฮะ เอ็ดบาทนี่
อืม
เพิ่นเก่งมาให้เนาะพี่น้องมันเฮาบ่ได้ก็ให้เอานำนี้เพิ่นว่ามานี่แหละ4
อืม
04กับ78เนาะแต่ทางบ่เบิ่งบ่ค่อย
อืม
มักปานใดเนาะซื้อบ่ค่อยเป็น บ่ซื้อเฮาซื้อเป็นอยู่บ่เจ้า
อาบหลังเถอะ
ชื่อเป็นอยู่บ่ถือจักเทื่อ
อาบบ้าง
บ่ซื้อจักเทื่อ
อะไร
แม่น
อายองแล้ว
แสดงว่าซื้อบ่เป็นเนาะ
เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะการเสี่ยงดวงเนาะ
นี่นะ
มียัง
โล
ฮะ
บ่าวโล
<laughs> มื้อนี้ชงโปงคัก
โลย
โอ้ข้อยถือก็สีดน้ำใส่ผมสีเลย
เออ
คือ
ตอนแรกกับผมเรายังต่ำๆอยู่ได้ถือกระดิ่งแล้วชีดใส่ผมจนตั้งพี่น้องโม
เกลียว
<laughs>
ขนาดฝนตกยังตั้ง
แม่
<laughs> ลม
สาวสาวสำน้อยแซวบ่บุญพี่น้อยเนาะว่าทรงผมตั้ง
ลม
โอ้ยได้จานทั้งนั้นลุงเพิ่นนั่นฉีดน้ำใส่เนาะ หัวฟูไปเลยเราก็ได้
หยังนี่โอ้ย
ยิ้มไปเรื่อยเนาะ
เออมาเล่นซุปผมข่อยอีกแล้วบาดนี้
ลูกอยู่ไวๆพี่น้อยเนาะ เบิ่งนี่แหละก็ได้เวลาทดสอบไปในโต้เลยพี่น้อยเนาะว่าลังคุ้มราคาหัวหรือบ่
อืม
อยากย่างขึ้นไปเบิ่งอยู่พี่น้อยเนาะหากฝนตกใหม่บ่อยากแข่งในวันใดนะ ฝนตกใหม่มันบ่ให้เล่น ถ้ามันตกนานๆไปเล่นได้
อืม
อ๋อเจซีอ๋อตู้ดงหมอซอง
คือว่าเรียบร้อยบ่ได้เนาะเหลือแต่ตีนคันไดเนาะ
ราคาหัวจักนี่เนาะ
อ้าว
โดยยังเป็นขนาด
อืม
เนี่ยโยนเยอะ
เหลือแต่กอแล้วก็เทเนาะ
น่ะดงได้อ้อฮะ
อืมสร้างมันเมื่อแล้วบ่น้อง
มาแล้วประมาณ3 โมงตอนนี้
มื้ออื่นเพิ่นมาบ่มื้ออื่น
โอ้
โอ้ยไล่ก็ใช่
บางเทื่อเบาเสียงโทรเรามาแล้ว
อืม
เริ่มจะเป็นวัดแล้วพ่อพี่น้อง
วันเกิดน้องหลาน้อยมื้อใด
วันที่1
วันที่หนึ่ง
โดย
โอ้ครบรอบวันที่เอ้ยครบรอบจักปี
เอาไปเงอะเลยสักระเบียบเลย
ครบรอบ20 ปี
20ปีพอดีเนาะ
20 ปี
Happy birthday to you
อันนี้ก็ 19 20สิเข้าเนาะ
แม่น
อีกน้อยหนึ่งอดเอาอีกหน่อยน้องหลาย
อืม
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่ 28
28
8 29 30
29 30 31
31
ครับ
3 มื้อถือวันพาน
ที่ 1 ถึงวันคาน
ยังอีก 4มื้อเนาะ
แม่น
โอ้วันแข็งนี่เนาะเราเกิดเนาะ
<coughs> โอ้สิอยู่ฮอดพุ่นสิอยู่ฮอดมื้อวันเกิดพุ่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะทางเราก็คือจะว่ามีแต่
อ่า
เอาละเลย
ธุระปะปังอยู่นะพี่น้อยเนาะ รุ่นไปดูกันพี่น้อยเนาะ
ลุ้นนำกันพี่น้องว่าน้องลาน้อยเพิ่นสิมีเซอร์ไพรส์หยังแหน่เด
เด้
้
จากกันทีมงานสิเซอร์ไพรส์น้องละน้อยหรือน้องละน้อยสิเซอร์ไพรส์ทีมงานก็บ่ฮู้กันพี่น้อยเนาะนี่ก็ได้
อ่า
เฮารุ่นแล้วรุ่นคู่มือเลยตั้งแต่บ่จันบอกแม่นแต่คิดบ่ออกว่ามันแม่นหยัง
รุ่นกูมือเลย
พระจันทร์ไว้ไหน
จันบอกว่าสิมีเซอร์ไพรส์ แต่บ่ได้บอกว่าสิซื้ออีหยัง
หยังเด้พี่น้องตื่นเต้นแทนเด้เนาะ
แม่นบ่จันกับป้าบอกไว้แต่บอกสัก2-3มื้อยังไค
บอกกันเขาทำมือยังไง
น้องมารับเลยบ่กิน
แม่น แม่นอันนี้นอนบ่หลับเลย
โอ้บอกเป็นอาทิตย์อันนี้เนาะ
แม่น
แล้วก็นอนบ่รับลายมือเลยเนาะอย่าง2-3 มื้อก็คุ้มตาก็สิบ่ดำแน่เนาะ
แม่น
เป็นอาทิตย์เนาะเลย
<laughs> โอ้
เอาดูหัวม่วนพี่น้อยเนาะ
ย อ่า
น้องเพิ่นก็อัธยาศัยดีเลยพี่น้อยเนาะมีอารมณ์ขับขันนำกันตลอด
โอ้เกิดวันที่หนึ่งเลยเนาะ
แม่น
วันที่หนึ่ง
เดือน4ป่ะ
วันที่หนึ่งเดือนห้า
เดือน 5ลาวเดือน 4เดือน4 เดือน4
เออเดือนสี่เดือนห้าลาว
ต้นเดือนเลย
ต้นเดือนเลย
เดือน
ต้นเดือน4
ต้นเดือนเมษาเลยเนาะ
แม่น
เจ้าเกิดวันหยังน้องล่ะ
เธอเกิดนี่
แม่น
วันพฤหัส
วันศุกร์ วันพฤหัส
แม่น
วันพฤหัส
วันเดียวกับข่อยเอ้นี่เนาะ
อืมเจ้า
แล้ว
วันเดียวกันเลย
เกิดเดือนใดเจ้าเกิด
เดือน2เลย
เดือนกุมภา
แม่น
วันที่หยัง
วันที่ในปัจจุบันครัวที่5บ่
อืม
แต่ว่าแม่บอกว่าวันที่28เนี่ย
อืมน้องน้ำได้เกิดวันที่หยัง
เนาะ
บู
บ่ฮู้
บู
น้องน้ำนะ
นำบูเลย
อืม น้อง
โอ้
ได้สะ
พอจะได้บ้านนี้
เดือน 8
เดือน8
วันที่ 22
โต อันเพิ่นทางอันลุงเฮาเอิ้นไปอันเบิ่งเฮือนแล้วมีหยังบ่จักอันน่ะเนาะ
แบบเนี่ยเลยเรา
เนาะ
เดี๋ยวเฮือนหัวบ่จัก
เออ
จะไปเบิ่งเด้บาดนี่พี่น้องเอ้ย
ฝนตก
ไปจะได้ฝนแห้งสับเนาะ
เนี่ย
ไปบ่ได้เด้นี่ตากฝนตกใหม่นี่เป็นไข้ย่านเลยเนาะ
บ่คือน้องน้ำได้มีหมวกเนาะ ใส่หมวกแดนตุ้ยตุ้ยตุ้ยไปเนาะ
เยอะ ให้ปึ้งเยอะ
อ้าวพอถล่มทดสอบเพื่อนน้องน้ำแล้วพี่น้องเลย
อ๋อน้ำนี่
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้
เลย
โอ้
เสียตา
โอ้
อันกี้กาตะกี้ก
ลมแห้งแท้นี่พี่น้องเลย
ก็จะ ให้กันตั้งเลย
อ๋อ
คนต้นมาใส่
คนแพ้คนว่า
ต้องไปเช็ดแล้วเช็ดอีกอยู่ก็พัดมาเข้าอีกคือเก่าพี่น้อง
โอ้โอ้โอ้เราเบิ่งเพื่อนเราผู้เดียวผู้โอ้
โอ้เนาะ
ไหวเลยแย่
พอจะเบิ่งมุมไกลเอาดอกพี่น้องเลย ฮะ
ไปสิไปได้
ไปบ่ได้ไปบ่ได้ โอ้ย
อ่ะจอกมาเอาเนี่ย
เอ้ย
เป็นเงาที่เนาะอยู่ผู้เดียวบาดนี้
เนี่ยเจอมานาเมออยู่
น้ำถึงแล้วพี่น้องเลย
ไหวหรือมานา
เนี่ยเมียสายอีกอ่ะ
เดี๋ยวละ
เปียกป่ะ โทรศัพท์เปียกป่ะ
เปียกแล้ว ยืนบังฝนนี่เจ้าอยู่ เจ้าเราอุ่นจุ้ยนะเจ้า
ขออนุญาตจะกกไม้ตอนเด้อเนาะกกไม้ตอนนั้นน้องน้ำเนาะ
ต้นวิกเนาะ
แม่
กกบิ๊กนะ
บริตัดหมดเนาะ
บ่ตัดเบิดอนุญาตมันลงมา
แต่ว่าขอให้เพิ่นตัดได้บ่เนาะ
ทุ่มมาใส่หลังคาน่ะญาติเด้
เบิ่งปลูกไม้ตัวนั้นนะ แต่แล้วอีน่าจะแก้มันนำเก่งกว่าเพลงทางห้อง
โอ้ต้นน่ะเนาะผู้
โอ้อัตนาเลย
เช็ดเช็ด โอ้โอ้โอ้โธ่
โอ้ตัวนั้นน่ะเยอะ
โอ้
แค่นก็ว่าจานอาตึกลงก็
ปลายดินจำดินนี่เนาะ
โอ้
ยากเนาะ
โอ้ ขอญาตแท้นี่
เยอะ
ลมมาแห้งลีนี่
เปียนักยาบัดดงให้เรื่องเลยฮะ
ต้องให้เพิ่นตัดให้ได้บ่เนาะ อันนั้นอาจจะเป็นต้นไม้แข็งอยู่มั้งต้นดูบ่
เยอะเยอะเยอะ
เช็ดเช็ดเช็ดมาทางนี้เช็ด
เฮ็ดทางนี้บ้านเฮ็ดเอา
เช็ดเช็ด
เป็นตะย่านเถอะ
เออ
เด้ก็เช้าเลยคนจะได้แดดเริ่มออกแล้ว
เอ๊ออกมาแล้ว
โอ้ยเยอะเยอะ
โอ้เบิดแล้วบัดนี้เบิดแล้ว
เฮ้ยอยู่บ้านฝนตกอยู่บ่เด้เนาะ
บ่ตกหรอกอยู่บ้าน
เด้หยุดเลยพี่น้องไอ้บ้าน
ดงให้อันชาเนี่ยเลยนะ
น่ะเหตุการยอกเนี่ย
ไปเนาะอัน
เหมือนชายหรือโยยานาย
โจมาจักหน่อยไปเบิ่งทางอันเฮือนน้องน้ำกันพี่น้องเนาะ
อ๋อกูเราก็เดาชอบขัดคุณตกไหนๆก็เดา
คือจังเลย
ไปมาเบิ่งเฮือนป้าบัดนี้ไป
ไป
ไปอันคนหยุดเลยไปเฮือน
ไป
เยอะ
เลย
แล้วน้อยบ่ไปบ่ไปแล้วน้อยไป
เยอะไปเยอะฮัลโหล
ไปน้องน้อยก็
ไปลงนาอะไรยังกันไป
เยอะเลย
แล้ว กูไม่ขอเปียกเด้อ โอ้ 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 โอ้โอ้ เปียกมาแล้ว
พ้นแล้วพี่น้องบัดนี้
ปะ
เปียกเบิด
เปียกหมดแล้ว
น้ำเขาก็มีคือเก่า
ไปขึ้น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 เบิ่งเฮือนหัวบ่แล้วมาจักหาเนาะ ไปเบิ่งหาเบิ่งหา อู้ อู้
สาวพวกผ้าพวกคนมาก
อู้ อู้ อู้
เจ้าตะบันกัน
ลมแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ย อ๋อ
มีหมู่กำบัง
แล้วใกล้จะบอก
จักเราสิไปอยู่ใช่แล้วนี่
โอ้
พอดีเลยเนาะ
หมอเจาะบังไว้เลยเนาะ
ช่วงเวลาก็ได้คือว่าเติมหนึ่งอยู่ได้นี่
เอาสบาย
สบายดี
สบายดีนะ น้องน้ำแล้วก็น้องอันน้อยแล้วก็น้อง เราเพ็ญ เห็นบ่
ก่อนที่มืดครับ
นั่งก่อนนั่งก่อน
กูตะกู
ตะกู
คนไหนน่ะ คนเข้า
แห้งรีเมื่อกี้นี่เนาะแนมมามุมไกลน่ะพี่น้องเลย
ต้นไม้ต้นนานย้อน ลงมาเนาะ
กระด้างไม้
เอ๊ะเรียงนั่ง
อีแดง
โอ้คักคักคักเนาะ
นี่เลยโอเคบ่
โอเคโอเค
เนี่ยนาเนาะงาม
ลองพิงแบบเต็มระบบ
นายกนี่นายกนี่
สบายมูมาลินลำนี่สบายสมน้องชิมาลิน
ยัน อันสาวลาน้อยเพิ่นมาดินน้ำเรื่อยอยู่บ้านนี่เนาะ
มาเรื่อยๆก็ดีเนาะน้องเนาะมีหมู่เนาะ
โดย ดีแล้ว
น้องยังก่อนน้องจันกันโก น้องจันก็ต้องขอไป หยอกเสียได้น้องหลายเนาะเดี๋ยวให้จะเครียดกันเด้
บ่ให้ดอกเยื่อ
ขายเลขบ่
แน่
ปัญหาเบิ่งบ่ปัญหา
นะ
ปัญหาการงูเห่าเด้
นี่ก็กระมัง
งูจักเนาะ
บ่แล้วใช้น้องหลาเอาอันปัญหาการงูเห่ามาให้ได้เบิ่งเลย
เก็บเก็บตรงไหนเออ
ขอเบิ่งเพิ่นเรื่อย
สร้างเมื่อสร้างมาอยู่บ่มื้อนี้
มาอยู่
มาเมื่อแล้วเนาะ
โดย
ได้เป็นปัญหาการงูเห่า
บ่ฮู้ว่าพี่น้องทดสอบได้ถือว่าแห้งเติบอยู่เมื่อกี้นี่
โอ้น้ำเปียกบ่อน แม่นเนาะเนาะ
โยก็ใส่ดอกยอได้ไม่ได้
บัวผ่านอยู่เนาะ
อนุญาตพาพี่พาน้องเลาะเบิ่งทุกเล็กน้อยกัน
ป้าเจออันแบบอันดึกเจอ
มันคืออยู่
นะคะ เบี้ยแม่น่ะจะตก
เข้ายากเนาะ
หน้าออกแล้ว
เบิ่งตามสายตากับที่มีมันยังเหลือเนาะแต่ประตูอันนี้
เดือนหก
เราจะเห็นหน้าเลยเนาะเลย ปากอันนี้
คนสีบ้า
เนาะ
ห้องเราฟังเพลง เด็กกบจากเนาะ
คืออยู่แล้วเนาะ สาวลาน้อยว่า
ภายนอกภายใน
อันน่ะนอนบ่หลับเลย
หมอจันเฮ็ดให้นอนบ่หลับ
ตั้งแต่มื้อนั้นยังบ่รับเลยบ่นี่
บ่หลับเลย
บ่หลับ
เราอ่ะคือบ่ถามบอกสองสามมื้อแล้วอ่ะบอกเป็นอาทิตย์นี่บ่ได้นอนหลายมื้อบอกเดียวแล้วอ่ะ
วันอาทิตย์อีก
วันอาทิตย์บ่
แม่น
ครับเดี๋ยว
โอ้ยจิกะ บาอุดโมทิตแต่เลยจู
นี่ที่ ເຮີ້ຍ ວັນທີ 28 9 30 31 ໂອ້ຍ ອີກ 4 ມື້.
ເອົາ
ຍັງດົນເຕີບຢູ່ເນາະ ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ດົນແລ້ວ.
4 ມື້ ອ້າຍເອົາໄປໃຫ້ຮອດເຮືອນເລີຍ.
ຢ່າລົງໄປພິງເດີ ປະຕູເປີດລົງຫັ້ນນະ.
ໂອ້ ສະແດງວ່າມີແນວນັ້ນນີ້ເນາະ ມີແນວເຊີໄພຣສ໌ແລ້ວນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ມີແນວເຊີໄພຣສ໌ວັນເກີດລາວ.
ໂອ້
ລາວເກີດວັນທີ 1 ແຕ່ບອກລາວໄວໂພດ ລາວໂລດ
ເອົາບອກ
ຄິດຂ້ອຍຄິດງຽງຢູ່ ລາວວ່າງຽງເດ້ ລາວວ່າ.
ລາວກໍເກີດວັນດຽວ
ນ້ອງຖາມນ້ອງນ້ຳ ນ້ອງນ້ຳຮູ້ບໍ່ວ່າມີຫຍັງ? ນ້ອງນ້ຳບໍ່ຮູ້.
ສັດໂຕນີ້ເນຍ ສັດມີຫູ ສອງຫູ ຊິເອົາມາໃຫ້ເຈົ້ານີ້ ສອງຫູສີ່ຕີນ.
ກະໂຈ ສອງຫູສີ່ຕີນ.
ເອະ ບາດນີ້ໄດໂນເສົາບໍ່ຈັກເນາະ.
ສອງຫູສີ່ຕີນ.
ໄວ້ໃຫ້ກໍໄດ້ເນາະ ສອງຫູສີ່ຕີນ.
ໝູ.
ອາລິບໍ່?
ອາລິ ຫຼືວ່າບໍ່ຈັນຊິຊື້ຄວາຍໃຫ້ນ້ອງ.
ເປັນໄປໄດ້ ໄດ້ຄວາຍກັນເນາະ.
ຄວາຍງົວເນາະ.
ມີຄວາຍ.
ສະບາຍ ນ້ອງຊິລ້ຽງຄວາຍ.
ລາວຢາກໄດ້ຢູ່ບໍ່?
ຢາກໄດ້ ສະບາຍລ້ຽງ.
ບໍ່ ອັນເມື່ອກ່ອນເມື່ອກີ້ກໍໃນຄອບຄົວເຈົ້າກໍບໍ່ມີບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ບໍ່ເຄີຍມີຄວາຍ.
ມີແຕ່ງົວເນາະ.
ງົວເນາະ.
ໝູລາວກໍຍັງບໍ່ມີ.
ໃນໝູ່ໃນແຖວນີ້ມີບໍ່ເພິ່ນລ້ຽງຄວາຍມີບໍ່?
ບໍ່ມີ.
ບໍ່ມີແຖວບ້ານ.
ແຖວບ້ານນີ້ບໍ່ມີ.
ບັດເພິ່ນຂ້າລົ້ມງົວລົ້ມຄວາຍໄດ້ຊະ ເພິ່ນກໍເອົາມາຈາກຕະຫຼາດບໍ່?
ຊື້ເອົາ.
ຊື້ເອົາ.
ຊື້
ຄວາຍແພງຢູ່ເນາະທາງນີ້ເນາະ.
ແພງ.
ແພງຢູ່ເນາະ ທາງໃດກໍແພງຄືກັນ ທາງບໍ່
ຮອດ 10 ລ້ານ 10 ປາຍລ້ານພຸ້ນ.
ເປັນໂຕ
ເຕຣຍ
ກໍໝູສາວຕິ.
ເຕຣຍ.
ເຕຣຍຄວາຍບໍ່?
ແມ່ນ ເຕຣຍ.
ເຕຣຍ
ເຕຣຍ
ເຕຣຍ.
ຈະອະໄລກັນເລີຍ.
ໄປ
ໂອ້ ເປັນເມັດຈັກກະປັ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງນັ້ນພຸ້ນ.
ໂອ້
ໂອ້ ມາພີ່ບາດນີ້.
ເຫັບ ບັກເຫັບ ບັກເຫັບ.
ແລ້ວກໍສະອາດ
ຢູ່ຖະຫຼົ່ມເຮືອນໃໝ່ລາວມື້ນີ້ເນາະ.
ອໍ ເປັນໄງ
ທົດສອບຫຼັງຄາເຮືອນ ມີໝ່ອງຮົ່ວແລ້ວບອກເພິ່ນເດີ
ເບິ່ງກ່ອນ.
ຫາລອງຢູ່ ຫາຟັງສຽງເອົາ ຮົ່ວບໍ່?
ນີ້ ຕົວນີ້ທົດສອບໄດ້ເປັນໄງ?
ບໍ່ມີ.
ຣີວິວທິວທັດ ພີ່ນ້ອງທົດສອບຝົນຕົກບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ໜຶ່ງ ສອງ ໂອເຄ.
ງາມ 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 ຄົນກໍງາມ ເຮືອນກໍງາມບາດນີ້.
ເຮືອນງາມ.
ຂໍນັ່ງເດີນ້ອງນ້ຳ ເຮືອນງາມເດີ.
ນັ່ງ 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 ເຊີນຕາມສະບາຍ.
ຕາມສະບາຍ.
ດຽວປິດຄລິບກ່ອນ ຊິຊື້ຊອຍຢູ່ ແລ້ວຈັກຊິຊື້ເລກອີ່ຫຍັງເນາະ ພີ່ນ້ອງ.
ເປັນງູເຫົ່າ.
ຄືຢູ່.
ຕໍ່ ຕໍ່ກ່ອນໄປຫຼັກນີ້ກະ
ເຫັບຍັງເນາະ.
ນ້ຳລາວກັງວົນ ລາວຢ້ານນ້ຳເຂົ້າຕະຫຼາດເຮືອນລາວພີ່ນ້ອງເນາະ.
ບໍ່ກັບໄປນີ້
ນ້ຳກັງວົນບໍ່ ຢ້ານນ້ຳເຂົ້າເຮືອນບໍ່?
ບໍ່ ມັນບໍ່ເຂົ້າ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະ
ເອົາແຕ່ລະກະນ້ຳໄວ້ໃຫ້ນຳ
ພາຍຸມາທົດສອບເຮືອນພໍດີພີ່ນ້ອງເນາະ ທາງເຮືອນນ້ອງນ້ຳເພິ່ນເນາະ. ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະ
ໄປ ໄປ ໄປ
ຢ້ຽມຢາມເນາະ
ແບບອັນເລືອກກັນນະ
ເນາະ ພີ່ນ້ອງພາໄປຊົມພີ່ນ້ອງເນາະ ມາພ້ອມສາຍຝົນ ພາຍຸເຂົ້າມາພໍດີ. ອ່ະ ສະໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ມາຢ້ຽມມາຢາມຖາມຂ່າວ ແລ້ວກໍເພີ່ມຄວາມຕື່ນເຕັ້ນໃຫ້ນ້ອງຫຼ້ານ້ອຍລຸ້ນອີກເນາະ ວ່າມື້ນັ້ນຊິແມ່ນຫຍັງເດ້ ເຊີໄພຣສ໌ວັນເກີດນີ້ເນາະ. ດຽວຕິดตามຊົມນຳກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່ານ້ອງຫຼ້ານ້ອຍເພິ່ນຊິຖືກເຊີໄພຣສ໌ແບບໃດເນາະ. ສ່ວນທາງນ້ອງນ້ຳກະຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າມື້ໃດຊິຂຶ້ນເຮືອນເນາະ. ດຽວຕິດຕາມກັນຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ລາກ່ອນເນາະ ສຽງດັງແຮງພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ໂອ້ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ໂອ້ ດັງແຮງເລີຍ.